เนี่ยนะไอเราออกกำลังกายยามเย็นคนเดียว โอ้ยเวลาเนี้ยนะอากาศเย็นนี้กูชอบชอบมากชอบเหลือเกิน พอกลางวันนะนะเที่ยงบ่าย อย่าให้พูดเลยร้อนมาก อากาศร้อนเยี่ยมาก ร้อนสุดๆพอตกเย็นนะทุกคน ตกเย็นนะยังไม่ร้อนเท่าเมื่อเที่ยงเออ เวลานี้เวลานี้นะ อากาศเย็นเนี่ยยังค่อยยังชั่วมั่งยังไม่ค่อยร้อน ดูเหงื่อที่หน้ากูดิ ร้อน ยังดีนะที่ออกกำลังกายไอเรายังได้เหงื่อมั่ง พอแล้วว่าออกกำลังกายเพราะเพลิน กูแดกเยอะไปหน่อยจ้ากูแดกเยอะไปหน่อย มึงดูสภาพกูดิเออ แต่ยังดีที่ว่าทุกวันนี้กูแดกมื้อเดียวจ้า <laughs> เมื่อก่อนนะกูแดกทั้งวันทั้งคืนทุกวันนี้กูแดกมื้อเดียวจ้า <laughs> ออกกำลังกายอย่างเงี้ยพอดีสักพักก็กลับแล้ว นะ เดี๋ยวสักพักก็กลับบ้านนะอีกแป๊บหนึ่ง ขอเวลาอีกสักหน่อย เออ ชอบมากอากาศเย็นอย่างเงี้ยชอบเหลือเกินชอบจริงๆ ที่ออกกำลังกายนี้เพราะว่าเมื่อก่อนกูแดกเยอะไงเออเรื่องของเรื่องอะ <laughs> ตอนนี้กูตอนนี้เหรอกูแดกมื้อเดียวไงทุกวันเนี้ยกูแดกมื้อเดียว เลยเอาออกซะหน่อย